สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะวันนี้จะมารีวิวควายแม่มาร สี่เดือนเนาะ สี่เดือนลูกลูกที่สองนะคะ สูงประมาณร้อยสามสิบแปด ลูกในท้องลูกที่สองลูกแรกหันมาอย่างก็คะ
ลูกแรกไอ้พ่อคุ้มฝูง
คะ
พ่อคุ้มฝูง
พ่อคุ้มผง
อ่า
ลูกแรกนะ
อ่าอ่า
ตัวนี้ไม่บอกตัวที่ยังมานี่บ่
หกเดือนลูกมัน
หกเดือนหกเดือนบ่นี่
หกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละ
เออ อันนี้ลูกที่สองในท้องนี่สี่เดือน เอาเอาพ่อเบิ้มนะ พ่อเบิ้ม
เงินพันล้าน
เบิ้มพันล้าน
มีเอกสารครบ
ติดแล้วมันบ่
ติดแล้วตรวจแล้วเรียบร้อยหมอตรวจแล้ว
ตรวจเรียบร้อย ครบ
ซื้อสามได้สี่
ซื้อสามได้สี่ มีสามตัวนะคะ อันนี้แม่
ตัวมาดอกไฟ
แม่แม่นี้มีลูกในท้องสี่เดือน
ดอกไฟ แม่นี้ดอกคูณ
ดอกคูณ
ลูกมันดอกไฟ
อันนี้ดอกฝ้ายมันบ่
ดอกไฟ
สวัสดีจ้าดอกฝ้าย ดอกฝ้าย
อ๋อ
ดอกฝ้าย ดอกฝ้ายจักแปดเดือนติ
ประมาณเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนดอกฝ้ายฮะ ดอกฝ้าย ดอกฝ้ายเจ็ดเดือนกว่า
ก็ โคตรกล้วยกำลังโคตรกล้วยอยู่
เจ็ดเดือนว่าสันดอกฝ้าย ดอกฝ้าย ดอกฝ้ายนี่เจ็ดเดือน
เออเอาแต่ยาดอกจันนี้มาอย่างนี้ก็ได้ ฮะ
ดอกฝ้ายเจ็ดเดือน เพื่อนว่าซื้อซื้อซื้อสามได้สี่เพราะว่าแม่ตัวนั้นหันมีมีท้องแล้วสี่เดือนลูกเบิ้ม ตัวนี้ก็แม่ ตัวแม่ เจ็ดเดือน กินหญ้าบวบๆเลยโหเด
เก้าขวนจอมขวนมีครบ
เก้าจอมขวัญแม่นบ่
แต้มแก้มจัด
ฮะ เก้าจอมขวัญตัวนี้ดิ เก้าจอม ตัวนี้เดี๋ยวจักดีจักปี
ประมาณปี หกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน
อันนี้
อ่า สายเพชรอุดร
ปี ปีหกเดือน
ตาแต้มแก้มจัด
สายเพชรอุดรตัวนี้ดิ สายเพชรอุดร
ลูกหลานสายเพชรอุดรคือลูกหลาน
หลานสายเพชรอุดร
อ่า นี่นะคุณ
อันนี้ลูกหลานสายเพชรอุดร เอออ๋อง
อองคอ
อ๋องคอ
อองงาม
ปีหกเดือนเจ็ดเดือนจิ แสมาเบิ่งหันมันจะ อยู่ในท้องค่ะเนาะ
อ่าในท้องนี่สี่เดือน
ในท้อง สี่เดือน
เออ
พ่อเบิ้ม
พอเบิ่มเออหาตาดีเพิ่งอยู่ วันที่
แม่ดอกคูณ วันที่ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดหกสี่ เวลาคลอดน่ะวันที่สิบเดือนหกหกห้า
เออ อืม
นี่ วันที่สิบเดือนหก หกห้า สมภาษาสิบเอ็ดเดือนเจ็ด หกสี่
สี่
วันที่คลอดวันที่สิบเดือนหกหกห้า เบิ่มพันล้านพอเบิ่ม ได้สี่เดือนแล้วดิ
เปิดราคา
เปิดราคา
แสนเก้าห้าพัน
แสน
ซื้อซื้อสามได้สี่
แสนเก้าห้าพันซื้อสามได้สี่ นี่เพราะมันยืนเรียงแถวกันเลยพอดีซื้อสามได้สี่ แสนเก้าห้าพัน
ต่อรองได้
ต่อรองได้ สนใจทักมาได้ค่ะที่เบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ อยู่ด
คุณสุคุณหวัน
วันค่ะคุณหวันค่ะดอนทอยค่ะ
วันดอนทอย ดอนทอยพิกัดอำเภออากาศอำนวย
อยู่พิกัดดอนทอย
อำเภออากาศ
อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ดอนทอยนะคะ ซื้อสามได้สี่คนนะ
ประกันประกันมีหมอตรวจเรียบร้อยท้อง
ประกันหมอตรวจเรียบร้อย ท้อง
ไปหน้าปัง ไปตัดหญ้า
เอาไปหน้าปังนี่ ตัดหญ้าพร้อมติไปหน้าปังพร้อมพอดีหูได้เนาะ ขนาดแปลกหน้าอันบ่ได้ค่อยเห็นกันเนี่ยยังหูได้ยืนหายทายอยู่ได้นี่
สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดร
สูงประมาณร้อยยี่สิบ ยี่สิบสองนี่
ร้อยยี่สิบสอง
ประมาณนี้
ปีหกเดือนติ
กลัว
ปีกว่าๆอันนี้ก็จอมขวัญเหมือนกันเลยเนาะ
จอมขวัญหนึ่ง
อืม
สอง
อืม
ควรทับดอกไม้มีเด้
โอ้ถ้าดอกไม้มีติ
ควรควรหน้ามันอยู่นี่
อืม
สามสี่ ควรตกช่วงตัวนี้
อันนี้ตกสวง
นี่ก็ขวัญ อันนี้น้ำขวัญไหล
เออตัวนั้นเนาะตัวน้อยหาควันหลายน่ะ
เอาขวัญนี่ขวนทับดอกไม้ก็มี
เต้
ขวนในหูสองข้าง
เออ
ขวนในคอนี่
อันนั้นค่ะบ่
เยอะๆ
ใส่ใส่
นี่ขวัญนี่หนึ่ง
ใส่ เออ
สอง ตัวนี้
เออ
ขวนไหล
ควันหลายหาตัวนี้ดิ <laughs>
หน้าผากก็มีขวัญ
อันนั้นแม่ดอกคูณเตี่ยนะ
ดอกคูณ ดอกฝ้ายดอกแก้ว
อันนี้ดิ ดอกฝ้ายดอกคูณดอกฝ้ายดอกแก้วหมดนะ
ดอกฝ้ายตัวนี้ดอกแก้วตัวนี้
อันนี้ดอกฝ้าย อันนั้นดอกแก้ว
อืม
ดอกคูณดอกฝ้ายดอกแก้วโอ้
โอ้ อันแมงวันกัดมัน
ทั้งคูณดอกคูณดอกฝ้ายดอกแก้วพุ่นนะ
โอ้
ดอกคูณดอกฝ้ายดอกแก้ว
เบิ่มพันล้าน
หู หูเด้อเนาะ
ซื้อสามได้สี่
เบิ่มในท้อง
ขายสิไปไทยสิไปไทยนากว่าสิเปิดเปิดราคาออก้
ซื้อสามได้สี่ โอ เพิ่นสิบ่ว่างเพิ่นสิไปไถนาเพิ่นมีรถไถบัดนี้บ่มีไผเบิ่งแยงดูแลเนาะ
คุณ ไว้ไว้ไปคุณนะอืมอืม
เฮายามไถนาแล้ว
อืม
สิไปไถนาแล้วซั่น
ไฟฟอร์ด มีรถไฟฟอร์ดอยู่เนาะ มีคนเลี้ยง
มีมีคนเลี้ยงก็สิปล่อยนี่ติ
อืมก็สิปล่อยราคาออก
เออ เออ
แยกแยกคุยกันหลังไหมถ้าอยากแยก
พูดดิยัง อยากแยกคุยกันหลังไหม อืม
ถ้าเอาเบิร์ดต่อรองกันได้
ถ้าเอาเบอร์ต่อรองกันได้ อืม เจ้าของเพิ่นบ่ว่างแล้วเจ้าของมันสิไปไถนาละฮอดยามไถนาปังละ
ไถนารถ ทำงานแล้ว
ทำงานละรถติ
ขายยกคอก
ขายยกเลยสามแม่ สามแม่
ซื้อสามได้สี่
ซื้อสามได้สี่เลยดิ ดูดิโหดอกดอกคูณดอกฝ่ายดอกแก้ว ทั้งสามดอกเลยค่ะ ทั้งสามดอก
ดอกแก้วอะไร
ดอกแก้วอันนี้ดิ นี่ดอกแก้ว
กกห่างกูละ
พูดละ
โคนห่างรถ
ดอกแก้วฮะ
โคนห่างใหญ่
อืม
ห่างล่าม
ดอกแก้วฮะดิ
ประกันค่าทุกค่าทอน อันนี้อันนี้โคนห่าง
อันนั้นก็โคนหางกันเลย โคนหางปานจระเข้ติ
อืม
<laughs> ปานหางแขวะ โคนหางปานหางแขติ
บ่มีคนเลี้ยงโอ้ยบ่ได้อันนั้นเลยเนาะ
เอออันนี้ค่ะผู้เดียวเนาะ
ผู้เดียวเลี้ยง
ไปถ่ายหน้าแล้วผัด บ่มีไผเบิ่งติ
สิบเก้าห้าพัน
สิบเก้าห้าพัน
แสนเก้าห้าพัน ซื้อสามได้สี่
ซื้อสามได้สี่
เนี่ยครับอี แมงกัดมัน
สิเตะฟุตบอลบ่ แมงอันแมงไม้ติแมงยุงบ่เอาอันนั้นบ่ เอาไฟไล่ยุงบ่เปิดให้
ว่าแล้วกองไฟมันไฟไหลอยู่
เอากินหญ้า กินหญ้ามันมัน
เนี่ยเจ๊ง เนี่ย
กินหญ้ามันมันกินหญ้าเก่งเนาะ
โอ้เจ๊ง
กินเก่งหญ้ากันนี่ว่าซั่น สนใจก็ทักมาได้นะคะเดี๋ยวจะเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะต่อรองได้คุยกันได้ค่ะ จะแยกกันได้ว่าซั่นพอละคุยกันหลังไมค์พอละ ที่ดอนทอยนะคะพิกัดดอนทอยค่ะ ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ พิกัดนี้ที่ดอนทอยค่ะ ซื้อสามได้สี่ ตัวเมียทั้งสามโอ้ได้ออกมาทั้งทั้งในท้องอีกเป็นสี่ก็เป็นสี่แม่พอเลยเนาะ เออ ได้สี่แม่พอเลยแม่นว่าตัวเมีย โหขนาด
ยุงกัดมัน
ยุงกัดดิ สาวน้อย
ดอกแก้ว มานี่
ดอกแก้วดอกแก้วดิ
มีคนทับดอกไม้พร้อมได้คน
ควันพัดดอกไม้พร้อม
เออสองข้าง
อืม บ่
เออ
เออ เออ
ควรใน หัวลูก ดอกฝ้าย สาวดอกฝ้ายดอกแก้วดอกแก้วมา
ดอกฝ้ายสาวดอกฝ้าย
มาเร็วมาเร็วเร็ว
ดอกแก้วดอกแก้ว
องคอ งาม สาธุทางก็ประกัน
รับประกันคุณภาพ
ท้องอีก
ประกันท้อง
หมอตรวจเรียบร้อย ไป
หมอตรวจแล้ว
ไปเข้าครบไปเลย
หมอตรวจแล้วโอเค
มีคลิปให้เบิ้งหมอตรวจนะ
มีคลิปให้เบิ่งพร้อมติ มีคลิปให้เบิ่งพร้อม
ดอกแก้ว
ดอกแก้ว ดอกแก้ว อยู่ในนี้มีอันตาแต้มแก้มจำไปบ่นี่
โอ้ยงามตัวนี้
อันนี้
ตาแต้มแก้มจับ
อันนี้บ่
อ่องคอสองอ่อง ดู มัน มุดน้ำมา บุกตาแต้ม แก้มจับมีไฟอีกคุณ
อืม
แก้มจับ สายเพชรอุดรลูกหลานของเพชรอุดรละ
ลูกหลานเพชรอุดรดิ
อ่องคอ หนึ่งฟอนลำ
หูฟ้อนลำ หูก็ฟ้อนลำด้วยสิ ดอกแก้ว แม่ดอกแก้ว ดอกคูณ ดอกแก้ว
นมสี่เต้า หางดอกคาทุกประกัน
ประกันคุณภาพที่พูดดิมันเรื่องกันฮะเนาะพูดนะมันเฮี้ยงกันสแลบสแลบไปพูด
กล้วยแม่มันอยู่นะกัน
อยู่น้ำกันเลยพูดนะ
นอนบริไกลกันเลยซ้ำพ้นกอดกันไปแล้วนี่
เด้ พูดนะไปแล้วพูดเด้พูด พูดเด้ <laughs> เข้าคอกบ่ จะเข้าคอกบ่ เข้าคอกบ่ จะเข้าคอกดิ เข้าคอกดิ สนใจทักมาได้นะคะที่ดอนทอยนะคะ จะเบอร์ไปใต้คลิปค่ะ โทรติดต่อสอบถามได้นะคะต่อรองกันได้ค่ะเพื่อนว่า ติดต่อสอบถามได้นะคะที่ดอนทอยนะคะ หูกับหูพอดี นิสัยดี แมงไม้อันอันจับขาเพิ่น เข้าข้อเข้าข้อเข้าข้อเข้าแรง ไปเข้าข้อเข้าแรง พอดี แมงอันนั้นแมงอย่างหึ เออแมงเหลือบ มีเหลือบพร้อม ก็มาสีสัน มีเหลือบพร้อม เข้าคอกแล้ว โอเคส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านนะจ๊ะ โชคดีทุกคนนะจ๊ะ สบายดี อย่าเจ็บอย่าจนค่ะโชคดีค่ะหมานหมานเฮงๆปังๆค่ะ สบายดีทุกคนค่ะ บองซู สบายดี ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า